ผมอายุแค่ 24 แต่มีบริษัทออกแบบและผลิตอุปกรณ์มอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง ที่ส่งออกไป 70 ประเทศทั่วโลก แถมเป็น top 3 แบรนด์ที่นักแข่งเลือกในสนามด้วย ผมกำลังพูดถึงคุณเทียรี่ ผู้ก่อตั้ง IXON แบรนด์อุปกรณ์มอเตอร์ไซค์และชุดการ์ดจากฝรั่งเศส ในวัย 24 ปี เทียรี่เขาตั้งเป้าว่าจะสร้างอุปกรณ์คุณภาพสูงที่นักขี่เข้าถึงได้ เลยเริ่มต้นจากการทำเสื้อผ้าขี่มอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป จนพัฒนามาเป็นชุดการ์ดระดับมาตรฐานนักแข่ง ถ้าคุณดู MotoGP อาจจะเห็นโลโก้แบบนี้ผ่านตามาบ้าง ก่อนเราจะไปฟังกันต่อผมฝากทุกคนกดถูกใจกดติดตามช่องเพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเราด้วยนะครับ IXON พัฒนาอย่างต่อเนื่องมาตลอดและสร้างมาตรฐานให้ดีขึ้นเรื่อยๆ เคยคว้าชัยในสนาม MotoGP มาแล้ว นี่ผมยังไม่ได้พูดถึงซีรีส์อื่นๆ อย่างเช่น Moto2 และรายการอื่นอีกนะ ที่น่าสนใจเลยก็คือ IXON เขามีชุดตั้งแต่การขับขี่ทั่วไป ไปจนถึงระดับสนามแข่งที่ให้เราได้สามารถเข้าถึงตามการใช้งานในราคาที่จับต้องได้ แถมเป็นแบรนด์ไม่กี่แบรนด์ที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆของคนเอเชียอย่างเรา โดยมีไซส์ Asian Fit โดยเฉพาะ และ BIKEMATE ของเราตอนนี้ก็มีเสื้อการ์ดหลายรุ่นราคาดีให้ทุกคนได้เข้ามาลองที่โชว์รูมหรือใครไม่สะดวกก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของพวกเรา และนี่คือ IXON แบรนด์ที่โคตรจะดี